จังหวัดนครนายกนะครับพี่น้องชาวเรือ
นี่เดี๋ยวดูลำนี้
หลายๆจังหวัด
เดี๋ยวดูลำนี้ครับ ผ่านท่าเสียทีสนามวัดทวีภูลไปอยู่สายกระดูกครับเสร็จ ลำนี้ก็คือเทพ มงคลชัยครับศักดิ์ศรีดีกรีเรือแชมป์ ถ้วย เกียรติยศสนามวัด
ดูว่าเรือแรกใครจะ มีชัยไปก่อน เขาบอกชนะเรือแรกนั้นมีชัยไปครึ่งหนึ่ง ดีกว่ามาตามมาเที่ยวที่สอง เอา บึกเลยครับพี่น้อง
ครับคู่ชิงคู่สุดท้ายครับ นี่
โอ้ไปมุดหัวก็จะไปยังไงอ่ะ
ตัดสินในทีมเรือเทพสำริดเทพสำริดชนะไปในเที่ยวนี้
ครับเที่ยวนี้ก็จะเป็นน้องไตคุณกับนาวาประสิทธิ์นะครับ
แล้วอันนี้ครับพี่แม่
ว่า
น้องไปคุณเนิร์ดออโต้กับเพชรพงมากไม่ต้องใส่พายแล้วนะครับก็ตัดสินให้เสมอกันไปก็จะแบ่งคะแนนให้ไปทีละหนึ่งแต้ม
บวกหนึ่งคนละหนึ่ง
ถูกต้อง
อ่าโอเครู้เรื่อง
อ่าคู่นี้จะเป็นน้องไปคุณเนิร์ดออโต้จะพายกับนาวาประสิทธิ์ครับ
จากวัดประสิทธิเวช องครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับกับลายุทธนา
เอาตักแข่งเลยครับ ตักแข่งเลยครับ
แล้วก็เทพมงคลชัยกับ สิทธิอุดมชัยก็อยู่สายเดียวกัน ลูกตกกับน้องออฟอยู่สายเดียวนะครับ อ่าเทพมงคลชัยกับสิทธิอุดมชัยตามมาด้วยแล้วก็แม่มณีกับเพชร นาคานะครับขึ้นไปด้วย
พิชา ถอดหมวกดิ เอาไปครับ
แล้วก็ไทยลายก็จะไปพายกับเจ้าแม่ทองคำนะครับ ก็ไปเป็นชุดๆนะครับ
ก็เรือตอนนี้จะเข้าล็อกหมดเลยนะครับ
ถูกต้อง นะครับก็พี่น้องที่ชมอยู่ริมฝั่ง อันนี้เขาเรียกคลองอ้อมไหม โอเคไหมอ๋อ
โอเค
โอเค
นะ เอ๊ะเชียร์แล้วไหนเชียร์แล้วไหน เชียร์ใครวะ สีแดงอ๋อสีแดง อ๋อนี่ เอฟ ซี มาจากคลองสิบ ไอ้เดฟ เอฟ ซี มาจากคลองสิบด้วยนี่นี่ คลองสิบคลองสิบเจ็ดแดงนะ
เดี๋ยว
เออนี่นี่
เดี๋ยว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 
เจ้าหน้าที่จุดปล่อยครับพี่อ้น พี่อ้น เดี๋ยวรอสักครู่นะขอขยับตรงนี้สักนิดนึงอ่ะโอเคโอเคก็รู้แล้ว
ครับในเรื่องนี้ก็ขออนุญาตให้ทีมเรือแต่ละทีมที่จะแข่งในเที่ยวต่อไปนะครับ นะครับพายขึ้นไปรออยู่ที่บริเวณจุดปล่อยเลยนะครับ นะครับก็คือต่อจากเที่ยวนี้จะเป็นเทพสมิทกับเพชรนาคาเทพมงคลชัยกับแม่มณีนะครับ นะครับยังไงก็พายขึ้นไปเลยนะครับไปรออยู่ที่บริเวณเหนือจุดปล่อย
เอาไปครับเจ้าหน้าที่ โอ้โห
เรือเร็วนะ
เร็วๆเลยครับเร็วๆเลยครับ
ทำไมมันถอยหลังอ่ะ มารับคนอีกคนนึงอ่ะ ครับในช่วงที่ เราแก้ไขชุดนี้ด้วยนะครับเนื่องจากกระแสลมมันตีไปด้านโน้น แล้วก็ประชาสัมพันธ์ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนในปีนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านสสเกรียงไกรกิติธเนศวรนะครับหรือว่าสสหนุ่มสส จังหวัดนครนายกเขตสองนะครับ ที่เป็นกำลังหลักเลยนะครับที่ให้การสนับสนุนในการแข่งขันเรือยาวประเพณีเพื่ออนุรักษ์นะครับไว้ให้รุ่น ลูกรุ่นหลานนะครับรุ่นหลังได้รู้จักและเป็นการแสดงถึงความสามัคคีในชุมชนส่วนที่หนึ่งถึงส่วนที่เก้านะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านสสเกรียงไกรกิตติธเนศวรด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ท่านพระครูวิราชธรรมโสพลเจ้าคณะตำบลบางอ้อนะครับท่านเจ้าวาดวัดเลขธรรมกิจนะครับตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกก็เป็นผู้อนุรักษ์กับผู้นำชุมชนนะครับโดยท่านกำนันนุชกำนันกรุณาสำเนียงดีนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับสารวัตรกำนันทีมงานอสม นะครับ
ดึงไปเลยครับดึงไปดึงไป ไปผูก
ต่อต่อ
ผมอยากผูก
อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีทางสายน้ำให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราได้รู้จักนะครับและเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีในชุมชนส่วนที่หนึ่งถึงส่วนที่เก้า นะครับโดยท่านกำนันกรุณาสำเนียงดีหรือว่ากำนันนุชนะครับ
ก็มีมานานแล้วครับหลายปีครับ เริ่มมาเป็นรุ่นใหม่อีกแล้วนะครับ
ใช่ ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ประเพณี จะอยู่คู่กับพี่น้องชาวบางอ้อตลอดไปเพราะว่าบางอ้อเรามีภูเรืออยู่ด้วย ใช่ไหมไปแข่งที่ไหนก็เอ๊ะมาจากบางอ้อ เราชุมชนสาวบางอ้อรู้จักเรือบ้างไหม ปีนี้ก็ท่านพระครูวิราชธรรมโสพล ท่านเจ้าคณะตำบลบางอ้อท่านเจ้าอาวาสวัดเลขธรรมกิจนะครับท่านจัดให้ นะ นะนะอยู่ทาง ทุกๆทีมก็เริ่มวอร์มแล้วนะครับ
วอร์มเลยครับแม่สนามวอร์มสวยครับวันนี้นะ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นสนามที่สวยงามเนาะ
เออสวยครับสวยครับ
สุดยอดเลย ครับเป็นนั้นว่า พรหลวงพ่อเกิดเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง พรหลวงพ่อเกิดเป็นฝ่ายชนะครับ ครับขอบคุณครับกำลังแรงใจพี่น้องชาวบางอ้อเนาะนี่แหละเป็น
ผู้ชาย น้องสุชีพโตจำไว้ พูดมาหลายสนามไม่เคยได้ยินสุ ทำเลยเอา
เดี๋ยวไปวัดทะเลทองนะพี่
ปีนี้ไม่ได้จัด
อ่ะ
เพราะว่า อยู่ในช่วงหนึ่งร้อยแปดสิบวันครับไม่ได้
เออ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับปีหน้าเราก็สืบสานกันใหม่ นะครับก็ถือว่าเป็นการที่อนุรักษ์เอาไว้ แล้ววัดพระสิทธิ์นะครับปีนี้จัดในวัดประสิทธิเวชจัดเนาะ
สิบสองตุลาคมครับ
อ่าสิบสองตุลาก็ไปพบกันที่วัดประสิทธิเวช องครักษ์นะครับอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก นะครับพี่น้องชาวจังหวัดนครนายกก็มีหลายๆสนามนะครับก็
ที่เจ็ดก็มี
สามารถไปชมไปดูกันได้
วันที่เจ็ดก็มี
วันที่อะไรนะที่เจ็ดที่
เจ็ด
องค์การบริหารที่อะไรหน้า
องค์การบริหารส่วนตำบลดง
เอ๊ะจะไปท้ายเรือเขตวัดประสิทธิ์
อ๋อเรือแตกครับยืมเรือเข้ามา วัดประสิทธิ์มีหลายลำไม่มีไม่ได้มีกุญแจล็อกเอามาได้ครับ
ลุกส่งไปคว้า พ่อแม่พี่น้องชาวบางอ้อจ๋าเหลือออกไปแล้วเป็นการชิงชิงชนะเลิศประเภทของระหว่างเจ้าแม่แม่ทองคำลงนะสีแดงอยู่ฝั่งนี้เอาไว้สุสานให้โคนครนายกจะทำได้ให้ไปนอนจากสีละพีพัฒน์สีละพีพัฒน์องค์การบริหารส่วนตำบลดงพลัดอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีสู้ลุกเยี่ยวสู้ลุกเยี่ยวสู้ใจขาดเที่ยวนี้สีละพีพัฒน์จะตีพี่ตามไทยหรือไม่ไทย สุดยอด ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ
ลืมที่ชาวนา เฮ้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  แม่ปลูกไข่ไก่ลงแล้วคงมีไข่เต็มท้อง ว่ายไปตามลำคลอง
ทางผู้จัดการและก็ทีมเรือด้วยนะครับในประเภทคอเราจบแล้วตอนนี้ก็เหลือประเภทขอนะครับชิงชนะเลิศเที่ยวกลับในน้ำร่องน้ำสีแดงก็จะเป็นเจ้าแม่ทองคำนะครับจาก นะครับซุ้ม สายสายคลองนะครับจากซุ้มสายคลองนครนายกกับสิงห์ระพีพัฒน์จากองค์การบริหารส่วนตำบลนพรัตน์อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับพี่น้อง ดูที่จังหวะสายตาครับ
นายกวินัยสุขสุมิตรหรือว่านายกออสบางไทร นายกเทศมนตรีเมืองบางไทรครับจะมีกุศลและจิตเมตตาสนับสนุนทีมเรือไผ่ลายให้เข้าร่วมทำการแข่งขันทุกทุกสนามครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นผู้ประสบภัยอยู่
ก็ภาวนาอย่าให้มาถึงนครนายกเรา
น้ำน้ำเงินเข้าเทียบทุ่นจอดจ่อคอยไว้เลยครับ
ครับที่
แล้วพอได้สายสายมาปล่อยจบ เพชรพรหมาศ ก็จะไปรอชิงที่สามที่สี่ ระหว่างสิงห์และภูพัฒน์กับนาวาประสิทธิ์
ใช่
สบายไปครับ สามเผาทองตายไหม ตายไหม เพชรราคาสามเภาทองจากวัดหนองมนตำบลบ้านหลวง ตีมาตีไปตีมาแต่ตัวจะถือว่าจะรอแต่ไทยนี่ก็เลย สุดยอดขอบคุณครับ สำหรับ นะ มาลัยรางวัลต้องขอบคุณมากๆเนาะที่เป็นกำลังใจให้กันและกัน
อ่าครับขอบคุณมากครับสำหรับใจมอบให้หนึ่งร้อยบาท
ครับ อีกหนึ่งเที่ยวนะครับอีกหนึ่งเที่ยวม้วนเดียวจบเหมือนกันครับ
ครับผม ครับผม
ฉะนั้น ขออนุญาตนะครับท่านเจ้าของรถ เดี๋ยวตรงนี้เลยครับของศูนย์เก้าแปด